เจ้า FORD RAPTOR นะครับ สองจุดศูนย์ Bi-Turbo สีเดิมทุกชิ้นด้วยนะครับ เจ้าของเดิมบอกยังไม่เคยทำสีเลย เลขไมล์ใช้งานมาแค่ สามหมื่น กิโลนะครับพก Fox Racing นะครับ ทั้ง สี่ ต้นเลย เป็นล้อออกของ Lenso นะครับ นี่ Lenso แท้นะ แอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยถือว่าครบมากๆนะครับ เพื่อประหยัดนะครับ ไปเกินต้องมีประมาณ สี่แสนแล้วนะ เพราะว่าผมจะขายอยู่แค่ สวัสดีครับเพื่อนๆผมต้นจากต้นตาลยูสคาร์บางบัวทองนะครับ วันนี้ผมมีรถกระบะพรีเมียมเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ ซึ่งเป็นรถกระบะที่แพงที่สุดในประเทศไทยนะครับอ่าเป็นใครไปไม่ได้นะครับ นี่เลยนะครับพระเอกของเรานะ เจ้า FORD RAPTOR นะครับ สองจุดศูนย์ Bi-Turbo เป็นปี สิบแปด นะครับ จดทะเบียน สองพันสิบเก้า นะ และได้สีแดงแรงฤทธิ์แบบนี้นะ นี่ ยังไม่พอนะครับ เจ้าของเดิมเป็นรถแบบมือเดียวป้ายแดงด้วยนะครับ สีก็สีแดงนะครับ รถก็รถมือเดียวป้ายแดงด้วยนะครับ เพื่อนๆอยากรู้ใช่ไหมครับว่ามันแพงเพราะอะไรนะ ออปชั่นจะดีขนาดไหนนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับ ไปไปดูกันเลย สำหรับเพื่อนๆท่านผู้ชมนะ ที่สนใจรถตกแต่งสไตล์นี้นะครับ ผมยังมีนะครับให้เลือกหลายคันเลย สามารถเข้าไปเลือกชมได้ที่เพจ Facebook ของเรานะ ชื่อว่าต้นตาลยูสคาร์นะครับ พิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยนะครับ และเข้าหมวดคำว่าร้านค้านะ ผมได้แยกหมวดหมู่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ และผมนะครับมีรถเข้าใหม่ให้เลือกชมได้ทุกวันเลยสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะ สามารถโทรเข้ามาหาเราได้เลยนะครับ หรือ add ไลน์เข้ามานะ at sign ต้นตาลแปดแปดนะครับ ผมนะครับมีทีมงานมืออาชีพคอยตอบคำถามทุกคำถามเลย กลับมาที่ด้านหน้านะครับ ต้องบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยเดิมๆออปชั่นเดิมๆเนี่ยสวยอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเจ้าของเดิมติดตั้งและก็ตกแต่งเพิ่มเติมมาด้วยนะอ่าเริ่มจากอย่างแรกนะครับ นี่เลยเจ้าจมูกนะครับ เป็นสกู๊ปขนาดใหญ่นะ ก็เป็นส่งพี่แรกนะครับเวอร์ชันสองทำให้ติดตั้งแล้วเนี่ยมันดูบึกบึนแข็งแรงมากขึ้นนะครับ มาพร้อมกับสี two-tone ด้วยนะครับ เป็นสีแดงสลับสีดำเนาะนี่สวยงามมากๆนะครับ ถัดมานะครับที่กระจังหน้าของเขาบ่งบอกความเป็น Raptor นะ ก็จะให้ความเป็นฟอร์ดนะครับใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ ก็ถามว่าเท่ไหมผมว่าเท่นะเท่มากเลยนะครับ มาพร้อมกับตัวกันชนหน้านะครับที่ล้อมาเลยนี่กันชนหน้านะครับ แล้วก็ over fender นะครับหรือโป่งข้างนะครับ ก็จะใหญ่กว่าตัว Ford Ranger มาทั่วไปนะครับ ตรงนี้เนี่ยแก้มจะหนากว่านะครับ แล้วก็กันชนหน้าเนี่ยจะมารับที่โป่งนะครับ พอดีเลยอ่าสวยมากนะครับ บึกบึนมากๆเลยนะครับ ถัดมานะครับที่ไฟหน้า ไฟหน้ารุ่นนี้เนี่ยจัดเต็มมากๆนะครับ จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะ แล้วก็หลอดเนี่ยจะเป็นแบบ แอล อี ดี ด้วยนะครับ ให้ลำแสงที่ไกลและชัดเจนมากๆเลยนะครับ ยังไม่พอนะครับ มีไฟเจ้า daytime ด้วยนะครับ ตรงนี้คือเวลาวิ่งกลางวันเนี่ยมันจะสว่างนะครับทำให้เวลาขับขี่เนี่ยปลอดภัยเนาะ รถขับมาสวนกันนะครับ เห็นแน่นอนนะ เลงให้พอด้านล่างนี่เลย เจ้า fog lamp นะครับ หรือไฟตัดหมอกนะ ก็เป็นออปชั่นมาตรฐานเลยนะครับที่มีมาให้ แล้วก็หลอดเนี่ยจะเป็นแบบ แอล อี ดี ด้วยนะ อ่า ล้ำสุดๆไปเลยนะครับ ถัดมาด้านล่างนิดนึงนะ นี่นอกจากกันชนจะเท่ๆแล้วนะครับ ความแข็งแรงก็ไม่ธรรมดา นี่เลย เขาเรียกว่าแข้งนะครับ แข้งกันกระแทกนะครับด้านล่างเขามีมาให้นะครับเป็นแบบเหล็กกล้าด้วยนะนี่แข็งแรงมากๆนะครับว่ายง่ายเนี่ยพร้อมลุยเลยนะครับเผื่อว่าเข้าทางทุรกันดารใช่ไหมครับไม่ต้องกลัวว่าใต้ท้องเนี่ยจะเป็นรอยนะเพราะว่าเขามีตัวแข้งกันกระแทกให้เรียบร้อยแล้วอ่าเอาละด้านหน้าก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมด้านข้างต่อดีกว่าว่ามันจะเท่ขนาดไหนนะครับเจ้าของเดิมเนี่ยติดตั้งอะไรเพิ่มเติมมาบ้างนะไปไปดูกันต่อเลย ถัดมาด้านข้างนะครับเริ่มจากอย่างแรกเลยนี่เลยล้อแม็กนะครับเปลี่ยนมาใหม่เดิมๆ Raptor ก็เท่อยู่แล้วนะครับแต่เจ้าของเดิมบอกว่ายังเท่ไม่พอนะครับแล้วก็ความยื่นยังยื่นไม่พอเจ้าของเดิมเลยเปลี่ยนมานะครับเป็นล้อออกของเลนโซ่นะครับนี่เลนโซ่แท้นะขอบสิบหกนิ้วนะครับสีเป็นสีดำนะครับแล้วก็ขอบเงาลายนี้คล้ายๆเขาเรียกว่าลายดอกไม้เนาะก็ดูสวยงามดีนะครับแล้วก็มาพร้อมกับยางมัดด้วยนะครับนี่ยางมัดทะเลนะครับก็เป็นของ บี เอฟ Woodrick นะครับต้องบอกเลยว่าชุดนี้เนี่ยพร้อมลุยจริงๆนะครับดอกเนี่ยหนามากๆนะครับเยอะมากๆนะแต่ต้องบอกกันว่ายางมัดทะเลนะครับอาจจะมีข้อเสียเล็กน้อยคือเวลาวิ่งในเมืองนะครับจะมีเสียงดังบ้างนะครับแต่ว่าถ้าเผื่อลุยเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันลุยได้ดีจริงๆนะครับอ่าถัดมาที่ช่วงล่างนะครับช่วงล่างคันนี้เป็นช่วงล่างเดิมๆนะครับแต่ว่าไม่ธรรมดานะเพราะเดิมๆติดรถเนี่ยเขาให้เป็นของโช้ค Fox Racing นะครับทั้งสี่ต้นเลยคันนี้ไม่ใช่แหนบนะครับเป็นแบบโช้คอัพสี่ตัวนะครับก็ให้ความนุ่มนวลที่นุ่มนวลกว่ารถกระบะทั่วๆไปนะครับอ่านี่เป็นข้อดีนะครับแล้วก็ยังสามารถลุยด้วยความเร็วสูงได้นะครับก็ถือว่าเจ๋งจริงๆนะครับอ่าสมค่าตัวเขานะถัดมาด้านบนบ้างนะครับนี่เลยอย่างที่บอกไปเมื่อกี้เนาะเจ้าแก้มนะครับจะเป็นแก้มขนาดใหญ่เพิ่มขึ้นนะครับก็ทำให้รถเนี่ยมันดูบึกบึนมากขึ้นนะครับมาพร้อมกับตัวคิ้วล้อด้านข้างนะครับทั้งสี่ล้อเลยเจ้าแก้มเนี่ยไม่ใช่เหล็กนะครับและไม่ใช่มีเนียมด้วยนะครับวัสดุเขาคือคอมโพสิตนะให้ความแข็งแรงและเหนียวกว่าตัวเหล็กนะครับอ่าเจ๋งมากๆนะครับถัดมาตรงนี้นะครับคือครีบเนาะครีบระบายความร้อนนะครับหรือครีบระบายอากาศนะครับก็มีเพื่อเท่ๆนะครับแล้วก็ใช้งานได้จริงด้วยนะครับ ด้านบนกันบ้างนะครับนี่เลยกระจกมองข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับในตัวเรียบร้อยแล้วนะครับทำให้ปลอดภัยขณะเปลี่ยนเลนนะอ่าถัดมาด้านบนนะครับกันสาดหรือวัสดุนะครับเจ้าของเดิมก็ยังติดตั้งเพิ่มเติมมาให้นะครับเผื่อบางทีนะครับลุยน้ำฝนตกนะครับสามารถลดกระจกออกมาได้นะครับเพื่อทำให้มีอากาศถ่ายเทนะและเมื่อเปิดนะครับจะให้เป็นแบบ Smart Keyless Go นะครับทั้งคู่หน้าเลยทำให้เข้าออกรถเนี่ยง่ายดายมากๆนะครับแบบนี้อ่าล็อกรถก็แค่สัมผัสแบบนี้เองนะหนึ่งครั้งแค่นี้เองนะอ่าถัดมาด้านล่างกันต่อดีกว่านะครับนี่เลยจะเจอกับไฮไลท์อย่างนะ ก็คือเจ้าบันไดข้างนะครับต้องบอกเลยว่าใหญ่มากๆนะครับแล้วก็สวยด้วยนะสวยไม่พอดูอีกต่างหากนะครับเพราะวัสดุเนี่ยจะเป็น คล้ายๆนะครับเหล็กกล้านะครับสีดำด้านแล้วก็ยิงทรายด้วยนะแล้วก็นี่สลักโลโก้นะครับคำว่า Raptor ด้วยนะบ่งบอกความเป็น Raptor เลย เท่มากนะครับบันไดตัวนี้แล้วก็แข็งแรงจริงๆนะครับเผื่อบางทีนะครับเราลุยเนี่ย เข้าทางที่มันชันมากๆใช่ไหมครับใต้ท้องอาจจะติดได้บันไดอาจจะเกิดความเสียหายได้แต่ว่าเจ้าตัวบันไดของ Raptor นะผมเชื่อว่าเขาออกแบบมาเพื่อในการลุยโดยเฉพาะเลยนะแข็งแรงจริงๆนะครับตรงนี้ ถัดมานะครับสติกเกอร์นี่เลยสวยๆนะครับผมว่าออกแบบมาเนี่ยกำลังดีนะครับไม่เยอะจนเกินไปไม่น้อยจนเกินไปนะแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของ Raptor ด้วยนะครับอ่าส่วนตัวชอบนะครับผมว่ามันเท่ดีอ่ะก่อนไปนิดนึงเนาะนี่ให้ดูโช้คหลังนะอ่าเป็น coil spring นะครับไม่ใช่แหนบนะนี่ก็ต้องบอกเลยว่านุ่มนวลกว่ารถกระบะทั่วไปอยู่แล้วล่ะอ่าเอาละด้านข้างก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมด้านหลังต่อดีกว่าว่าคันนี้มันจะเท่ขนาดไหนนะครับไปไปดูกันเลย ด้านหลังเริ่มจากอย่างแรกนะครับนี่เลยสติกเกอร์สวยๆนะครับล้อหรือว่ารับกับด้านข้างนะครับแล้วก็พวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่เป็นโลโก้เนาะจะให้สีเทามานะครับ Ranger นะครับ Raptor แล้วก็มือเปิดนะครับเป็นสีเทาหมดเลยนะครับถัดมาที่ไฟท้ายนะครับไฟท้ายของ Raptor เนี่ยจะคล้ายๆ Ranger เนาะไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนะครับแต่ว่าความพิเศษคือความใหญ่นะครับที่เหนือคู่แข่งนะครับเพราะว่าตัวไฟท้ายเนี่ยใหญ่กว่ามาตรฐานจริงๆนะครับทำให้เวลาขับตามหลังเนี่ยมองเห็นชัดเจนแน่นอนจะเบรกนะครับจะถอยหรือจะเลี้ยวนะครับเห็นแน่นอนนะถัดมานะครับเจ้า liner กันบ้างดีกว่านี่ liner คันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับเพราะเจ้าของเดิมเนี่ยแทบจะไม่ได้บรรทุกเลยล่ะก็รถคันนี้นะครับมีไว้ติดบ้านเท่านั้นเองนะครับเผื่อบางทีเดินทางไปต่างจังหวัดเนาะหรือว่าอยากจะลุยแค่บางโอกาสแค่นั้นเองนะครับเพราะเจ้าของเดิมเนี่ยมีรถหลายคันมากเลยคันนี้ไว้แบบตอบโจทย์แค่ไปต่างจังหวัดนะครับหรือไปลุยแค่นั้นเองจริงๆนะทำให้เลขไมล์เนี่ยน้อยมากๆนะครับเป็นไฮไลท์อย่างหนึ่งนะอ่าโอเค ถัดมานะครับด้านล่างจะเจอกับกันชนท้ายนะครับที่ต้องบอกเลยว่าสวยนะครับเพราะว่าเขา built-in นะ ฝังเซ็นเซอร์นะครับทั้งสี่จุดมาให้เลยแบบนี้หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับแล้วก็ยังไม่พอนะเขาให้กล้องด้วยนะคันนี้นี่กล้องมองหลังนะครับเป็นออปชั่นมาตรฐานเลยไม่ต้องไปติดเพิ่มเติมนะครับทำให้ถึงแม้จะเป็นคุณผู้หญิงมือใหม่หัดขับนะครับก็ขับอย่างง่ายดายเลยนะครับอ่าก่อนไปนิดนึงนะนี่เลยเจ้ากระจนท้ายนะครับเขาจะมีเหล็กก้านนะครับพร้อมหูลากเป็นออปชั่นที่มาจากโรงงานนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าชุดนี้เนี่ยเขาเชื่อมติดกับชัสซีเลยนะอ่าถ้าจำไม่ผิดเนี่ยรองรับน้ำหนักได้ถึงประมาณสามตันนะในการลากนะต้องบอกเลยว่าเยอะจริงๆนะครับอ่าไม่ต้องทำเพิ่มแล้วนะครับ อ่ะด้านหลังก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวผมจะพาไปชมหน้าห้องเครื่องต่อดีกว่าว่าเจ้า Raptor เนี่ยเครื่องยนต์เขาจะให้ขนาดกี่ซีซีนะครับแรงม้าสูงสุดที่ทำได้จะมีกี่แรงม้านะไปไปดูกันเลย โอเค เปิดฝากระโปรงเรียบร้อยนะครับ คันนี้เปิดไม่ยากนะ เพราะว่ามีโช้คอัพฝากระโปรงนะครับ มาช่วยผ่อนแรงนะทั้งสองอันเลย อ่า กลับมาต่อที่เครื่องยนต์นะครับ นี่เลย เครื่องยนต์ของตัว FORD RAPTOR คันนี้นะครับ ไม่ธรรมดานะ เป็นเครื่องยนต์รุ่นใหม่นะครับ อ่า เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองพัน ซีซี นะครับ มาพร้อมกับเทอร์โบคู่ด้วยนะครับ หรือเรียกง่ายๆคือ Bi-Turbo นะ แรงม้าสูงสุดทำได้นะครับ ไม่ธรรมดา เพราะว่าทำได้ถึง สองร้อยสิบสาม แรงม้านะครับ เยอะมากนะทำให้กำลังเนี่ยเหลือเฟือจริงๆนะครับ ถึงแม้จะขับทางเรียบนะครับ หรือว่าบางโอกาสที่ต้องการลุยนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่ากำลังพร้อมใช้งานจริงๆ อ่า เครื่องยนต์ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อที่โครงสร้างต่อดีกว่าว่าคันนี้สวยหรือเปล่านะครับ ถ้ามีคะแนนเต็มสิบผมจะให้ที่กี่คะแนนนะ ไปเริ่มดูกันเลย เหมือนเดิมนะครับ เริ่มจากอย่างแรกเลยนะ นี่เลยน็อตฝากระโปรงนะครับ คันนี้ยังไม่มีรอยขยับเลยนะครับ ต้องบอกเลยว่าสวยใสจริงๆนะ ถัดมานะครับที่ sealer กันบ้างอ่า sealer สวยๆนะครับ ฝาเดิมๆแท้ๆต้องมีโลโก้คำว่า Ford นะครับแบบนี้ นี่โอเค ฝาแท้แน่นอนนะครับ เม็ดสปอตเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับ อยู่ครบหมดเลยอ่าโอเค ฝาเดิมแน่นอนนะครับ ถัดมาที่แก้มกันบ้างดีกว่า แก้มฝั่งขวานะครับอ่ะสวยงามดีนะครับ ไม่มีร่องรอยของการขยับเลยนะครับ หรือว่าไข่แดงๆนั่นเลยนะ สีก็จะเป็นสีคานเดิมๆนะครับ ไม่เงาจนเกินไปและไม่ด้านจนเกินไปนะครับโอเค ตรงกลางก็สวยงามนะครับ สติกเกอร์มอกนะครับคำเตือนต่างๆ อยู่ครบหมดเลยอ่า ถัดมาที่ฝั่งซ้ายบ้างนะครับโอเคคันหน้าสวยงามนะครับ แก้มสวยงามอ่ะต้องบอกเลยนะครับว่าคันนี้ด้านหน้าผ่านแน่นอนนะครับ ไม่เคยมีชนนะครับ หรือว่าอุบัติเหตุนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน สวยเหลือรับคานนะครับ ต้นตาลยูสคาตรวจสอบไม่หมดแล้วล่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวประตูหน้าซ้าย หน้าขวา หลังซ้าย หลังขวา ฝากระโปรงท้ายนะครับ ต้องบอกเลยว่าคันนี้เดิมสนิทนะครับ ทุกชิ้นจริงๆนะ ไม่เคยโดนแน่นอน ถ้าหากตรวจพบนะครับว่ามีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับ ตัดต่อแชสซีมา ต้นตาลยูสคานะครับ ยินดีซื้อคืนเต็มจำนวน ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ สบายใจได้นะครับเรื่องนี้อ่าเหมือนเดิมนะครับ ถ้ามีคะแนนนะเต็มสิบเนี่ยผมให้ไปเลย สิบ เต็มสิบ แน่นอนนะครับ สวยจัดจริงๆนะ และแอบบอกด้วยนะครับ เจ้าของเดิมบอกไม่เคยทำสีมาเลยนะ สักชิ้นนะครับ คันนี้ต้องบอกเลยว่าสวยจริงๆนะครับ ตัวรถเนี่ยเดิมสนิทแน่นอนทั้งคันนะครับอ่ะโครงสร้างประมาณนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะพาไปชมภายในต่อดีกว่าว่าคันนี้เจ้า Raptor เนี่ยมันจะมีออปชั่นอะไรบ้างนะครับที่น่าสนใจนะไปไปดูกันเลย ก่อนเข้าไปภายในนะครับ ผมขออนุญาตกุญแจดูก่อนนะ นี่เลยหน้าตากุญแจจะเป็นประมาณนี้นะครับมีปุ่มแบบง่ายๆเลยอ่ะแค่ล็อกรถนะครับและคลายล็อกแบบนี้เองนะครับ ข้างหลังก็สลักคำว่า Raptor ด้วยนะนี่เท่มากๆนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่หรอก เพราะว่าจะเอาไว้ในตัวมากกว่าเนาะเพราะรุ่นนี้เป็น Smart Keyless Go นะครับอ่าประมาณนี้อ่ะถัดมานะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในต่อดีกว่า นี่เลยนะครับ เจ้าภายใน Raptor คันนี้นะ ต้องบอกเลยว่ามันสปอร์ตมากๆนะครับ เริ่มจากภายในนะ เป็นสีโทนสีดำนะครับ เบาะคู่หน้าเป็นแบบเบาะสปอร์ตนะครับ แล้วก็ผ้าเนี่ยเป็นผ้า Alcantara นะ นี่สลับกันหนังนะครับ ให้ความกระชับที่กระชับมากๆเลยนะครับ แล้วก็ปักโลโก้คำว่า Raptor ด้วยนะ นี่เท่มากๆนะครับ ด้ายหรือ stitching นะครับต่างๆเนี่ยจะเดินด้วยสีน้ำเงินนะครับแบบนี้ อ่าสวยงามมากๆนะครับ ส่วนเบาะนะครับที่ฝั่งคนขับจะเป็นไฟฟ้านะ เดินหน้าถอยหลังได้แบบสบายๆมากๆเลยนะ นี่ออปชั่นด้านขวากันบ้างดีกว่านะครับ นี่เลยเจ้าแผงข้างนะ จะเป็นตัวหนังนะครับ พร้อมเดินได้ได้คู่สีน้ำเงินแบบนี้นะครับ ส่วนกระจกนะครับ อันนี้แอบติดนิดหน่อยเนาะ เพราะว่าไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นออโต้คู่หน้า โทษทีครับ เป็นแค่คนขับอย่างเดียวนะ ที่เหลือยังเป็น manual อยู่นะครับ ด้านบนกันบ้างนะครับ นี่เลยเจ้าตัว trim นะครับจะเป็นสี metallic นะ มือเปิดเป็นโครเมียมนะครับ มาพร้อมกับตัว center lock อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ ถัดมานะครับตรงนี้นี่ก็คือเจ้า tweeter นะครับ ให้มิติของเสียงแหลมเนี่ยที่มากขึ้นนะครับทำให้มันใสมากขึ้นนะ ต่อมานะครับด้านบนดีกว่านี่เลยอ่ะขออนุญาตสตาร์ทเล็กน้อยนะครับ วิธีสตาร์ทก็ง่ายๆนะครับ เหยียบเบรกแล้วก็กดสตาร์ทได้เลยนะ แค่นี้เองนะครับ ง่ายจริงๆนะ เดี๋ยวเรามาดูออปชันกันต่อฝั่งขวานะครับอ่าตรงนี้นะครับเป็นตัวชุดควบคุมกระจกมองข้างนะครับ ช่องแอร์เป็นสี่เหลี่ยมๆแบบนี้นะ แล้วก็ด้านล่างนะครับ คือชุดควบคุมของตัวไฟหน้านะครับ มีโหมดออโต้มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับแบบนี้เอออ่าอ่ะมาต่อที่พวงมาลัยดีกว่านะครับ เริ่มจากดีไซน์นะครับ จะเป็นดีไซน์ขนาด สี่ ก้านนะครับแบบนี้นี่มาพร้อมกับตัวสีที่เป็นสี metallic นะครับ วัสดุจะเป็นตัวหนังนะครับ พร้อมหนังแบบเจาะรูด้วยนะ เพิ่มหรือว่าเขาเรียกว่าช่วยระบายอากาศได้ดีมากขึ้นนะครับ ส่วนตรงกลางนะครับ มาพร้อมกับแถบสีแดงด้วยนะ ให้ความสปอร์ตมากๆเลยนะครับ ด้ายจะเป็นสีน้ำเงินนะครับแบบนี้ ล้อกับตัวเบาะทั้งหมดเลยนะครับอ่าแล้วก็สลักคำว่า Raptor ด้วยนะแบบนี้นี่ฟังก์ชันนะครับยังครบๆเหมือนเดิมเนาะ มีให้เลือกทั้งหมด สี่ ฟังก์ชันเนาะ ด้านบนนะครับตรงนี้ก็คือฟังก์ชันของตัวอขออนุญาตกดก่อนนะครับ หน้าจอเนาะ display ต่างๆนะครับ ต้องการเปลี่ยนโหมดนะครับ ต้องการเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่เนาะ สามารถเปลี่ยนจากตรงนี้เลยนะครับ ถัดมาด้านล่างนะครับ ชุดนี้คือตัวชุดควบคุมเครื่องเสียงเนาะ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ สั่งการด้วยเสียงรับสายวางสายนะครับ ส่วนฝั่งขวานะครับ จะเป็นชุดควบคุมเมนูต่างๆนะครับ อย่างเช่น Trip A Trip B นะครับ Fuel Economy นะครับ ค่าเฉลี่ยต่างๆเนาะ ก็สามารถทำได้จากฝั่งขวาตรงนี้นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ตัวนี้คือตัว Cruise Control นะครับ เป็นแบบ Adaptive ด้วยนะ นี่เจ๋งมากๆนะครับ ไว้ง่ายเนี่ยถ้าเผื่อขับทางไกลนะครับ ลดอาการเมื่อยล้าได้ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ยังสามารถลดความเร็วนะครับ ตามรถคันหน้าได้เลย ถือว่าเขาเรียกว่า Adaptive เนาะ ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ครบๆไปเลย และยังไม่พอนะ เจ้า Raptor เนี่ยยังมีเจ้า Paddle Shift นะครับแบบนี้ ทำให้ขับขี่เนี่ยมันมากขึ้นนะครับ ลืมบอกไปเลยเกียร์คันนี้เป็นเกียร์แบบ สิบ speed นะครับ เยอะมากนะ แล้วก็เวลาเปลี่ยนเกียร์เนี่ยถือว่าทำได้ดีเพราะว่ามันนุ่มนวลนะครับ ช่วงเกียร์เยอะเวลาเปลี่ยนเกียร์เนี่ยจะไร้รอยต่อมากๆนะครับ ช่วงกระตุกจะไม่ค่อยมีเลยนะ ถือว่าแบบลื่นจริงๆนะครับอ่าแล้วมันด้วยนะครับ ถัดมาให้ตรงกลางกันบ้างนะครับ เริ่มจากวัสดุนะครับตรงกลางจะเป็นคล้ายๆ soft close นะครับ หนังนุ่มๆนะ แล้วก็เดินด้ายนะครับ สีน้ำเงินแบบนี้นะนี่เท่มากนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็นตัวตัวตัดเนาะเป็นสีเมทัลลิกสีเทานะครับ ถัดมาให้ตรงกลางกันบ้างนะครับ อย่างแรกที่จะเจอนะครับ นี่เลยเจ้าจอนะครับ เป็นไฮไลท์อย่างนะอ่าที่ต้องบอกเลยว่าสวยงามนะครับ แล้วก็มีประโยชน์หลายอย่างเลยนะครับ เพราะว่าเขา sync ทุกอย่างเนี่ยขึ้นมาหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องเสียงนะครับ ระบบแอร์นะครับ โทรศัพท์นำทางนะครับ แอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยถือว่าครบมากๆนะครับเดี๋ยวยังขออนุญาตเข้าไปดูที่แอปแล้วกันเนาะ ตรงนี้เป็นตัววิทยุนะครับ แล้วก็แอร์นะครับแบบนี้ สามารถควบคุมจากหน้าจอดิจิตอลก็ได้นะครับ หรือจะควบคุมจากตัวอนาล็อกก็ได้นะอ่าก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ ง่ายดีนะผมชอบแบบนี้นะครับ ถ้าเผื่อต้องการกลับไปเนาะเข้าไปที่ home แบบนี้หนึ่งครั้งนะครับอ่าเข้าไปที่ตัวเนก็ได้แบบนี้นะครับนำทาง มาครบเลยนะครับ และเมนูเป็นภาษาเป็นภาษาไทยด้วยนะ ก็ถือว่าทำให้คนไทยเนี่ยเข้าใจง่ายนะครับแบบนี้แอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ก็สามารถทำนั้นเพิ่มเติมด้วยนะนี่ตั้งค่า setting นะครับ ก็อยู่นี้หมดเลยนะครับบลูทูธนาฬิกาต่างๆนะครับวิทยุก็ทำทุกอย่างจากบนจอนี้หมดเลยนะ ถือว่าเป็นการรวมนะครับ หลายๆเมนูมาอยู่ฟังก์ชันนี้หมดเลย ผมถือว่ามันสะดวกสบายดีนะครับ อ่ะถัดมานะครับมาต่อด้านล่างกันบ้างนะ เริ่มจากปุ่มต่างๆเนาะที่มีมาเยอะแยะนะครับ อย่างที่บอกไปแหละ เรายังสามารถ control นะครับ วิทยุจากตัวอนาล็อกก็ได้นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะ หรือว่าปรับแอร์นะครับ จากอนาล็อกก็ได้นะครับ ตรงนี้ชุดนี้คือชุดแอร์นะครับ ถัดมาด้านล่างกันบ้างนะครับ คือเกียร์เนาะนี่เกียร์รุ่นนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าคันเกียร์นะครับคล้ายๆพวกนักบินนะครับ ใช้งานแบบเท่ๆเลยนะตำแหน่งเกียร์ก็ไม่ซับซ้อนนะครับ มี P มี R มี N มี D แล้วก็มี M นะครับ M คือ manual เนาะสามารถขับขี่แบบเกียร์ธรรมดาได้เลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเกียร์ที่ Paddle Shift ได้เลยอ่าสนุกและเร้าใจมากๆนะครับ ต่อมานะครับไฮไลท์อย่างดีกว่านี่เลย คันนี้เป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อเนาะก็ Raptor เนี่ยสามารถแบ่งการใช้งานนะครับได้หมด สาม โหมดเนาะหลักๆนะมี สอง เอช นะครับ สี่ เอช แล้วก็ สี่ แอล นะครับ สอง เอช คือขับเคลื่อนสองล้อ High เนาะขับเคลื่อนธรรมดาทั่วๆไปนี่แหละ แต่ถ้าเผื่อฝนตกถนนลื่นนะครับต้องการขับ สี่ นะก็สามารถเข้าที่ สี่ High ได้เลยนะครับแบบนี้ ก็ช่วยนะครับแบ่งกำลังระหว่างล้อหน้าล้อหลังนะครับประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ ทำให้มันเกาะถนนมากขึ้นนะครับ ส่วน สี่ แอล นี่ สี่ แอล เนี่ยคือ โฟร์ Low นะครับ โฟร์ Low เนี่ยเหมาะสำหรับเดินทางที่เข้าป่านะครับ เข้าเขาหรือว่าทางทุรกันดารนะครับ ก็เหมาะกับตัวนี้มากๆนะครับ เผื่อบางทีต้องการแบบลุยเนาะอย่างแบบหนักๆเลยนะ ก็เข้า สี่ Low ได้เลยนะครับ และ สี่ Low ของเขาเนี่ยก็จะมีฟังก์ชันย่อยเข้าไปอีกนะครับ มีมาถึงโอ้โหหลายอย่างนะครับ ถ้าจำไม่ผิดประมาณ หก โหมดนะโหมดถนนเปียกถนนลูกรังนะครับ ถนน snow นะครับ หรือว่าที่ผมชอบอย่างหนึ่งคือเขาเรียกว่าโหมดบาฮานะ โหมดบาฮาเนี่ยคือโหมดขับเคลื่อนสี่ล้อแบบความเร็วสูงนะ คือแบบจะขับเร็วแค่ไหนนะครับ ช่วงล่างเขายังเอาอยู่อยู่อ่ะ เป็นไฮไลท์ของตัว Raptor เลยนะเจ้าโหมดบาฮาเนี่ยถือว่าดีมากๆนะครับทำให้ทั่วโลกเนี่ยยอมรับและนิยมโหมดนี้กันมากๆนะครับถือว่าเจ๋งมากๆเลยนะครับ ถัดมานะครับที่เริ่มมากันต่อดีกว่าเริ่มจากดีไซน์นะครับดีไซน์เนี่ยจะเป็นตัวกลมๆขนาดใหญ่สองช่องนะครับฝั่งซ้ายจะเป็นตัววัดรอบนะฝั่งขวาจะเป็นตัววัดความเร็วนะครับแล้วก็ตรงกลางจะเป็นตัวโหมดต่างๆนะครับที่เราสามารถดูค่าต่างๆได้หมดเลยนะครับแล้วก็เลขไมล์นี่คันนี้เป็นไฮไลท์อย่างนะครับเพราะว่าคันนี้วิ่งน้อยมากนะผ่านการใช้งานมาแค่ สามหมื่น กับสี่สิบเจ็ดกิโลเองอ่ะอืมถือว่าน้อยจริงๆนะครับไอ้รถคันนี้เนี่ยประมาณอ่าปีสิบแปดจุดสิบเก้าเนาะก็ประมาณสามปีนะครับถึงสี่ปีเฉลี่ยสี่ปีแล้วกันถ้าสี่ปีนะครับอ่าต่อหนึ่งคันวิ่งประมาณ สามหมื่น กิโลนะครับสี่ สามสิบสอง จริงๆต้องมีประมาณแสนสองแล้วนะแต่คันนี้เนี่ยถือว่าน้อยกว่ามาตรฐานจริงนะครับเพราะผ่านการใช้งานมาแค่ สามหมื่น กิโลเองนะครับเป็นไฮไลท์อย่างเลยนะของคันนี้นะครับโอเคเรือนไมล์ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปนั่งหลังต่อดีกว่าว่าเจ้า Raptor เนี่ยข้างหลังจะนั่งสบายหรือเปล่านะไปไปดูกันเลย อ่าเอาละขึ้นมานั่งด้านหลังกันเรียบร้อยแล้วนะครับ อืมต้องบอกนะครับว่า กว้างนะไม่แคบนะครับขนาดเบาะหน้าคู่หน้าถอยมาค่อนข้างเยอะนะครับระยะขาผมยังมีเหลืออีกประมาณสักเกือบยี่สิบเซนได้นะอ่าด้านบนกันบ้างนะครับศีรษะประมาณสักสิบเซนได้นะครับถือว่านั่งสบายๆนะครับไม่อึดอัดนะแล้วก็ออปชั่นของ Raptor เนี่ยถือว่าครบนะครับเริ่มจากตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะนี่จะมีไฟนะครับช่องเสียบไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับมาให้เลยนะคือไฟบ้านนั่นแหละถือว่าคือมาครบๆเลยอ่ะสิบสองโวลต์ก็อยู่ให้ครบแบบนี้นะครับนี่ถัดมาที่เบาะนะ ข้างหน้าสปอร์ตแล้วเนาะข้างหลังก็ยังสปอร์ตด้วยนะครับก็เป็นดีไซน์คล้ายๆกันเลยนะที่เป็นตัวหนังสลับกับผ้า Alcantara นะครับแบบนี้ทำให้นั่งเนี่ยมันกระชับมากๆนะครับแล้วก็เท่ด้วยนะครับยังไม่พอนี่เลยคำว่า ISOFIX นะครับคันนี้เนี่ยก็ยังห่วงใยสำหรับเด็กๆเนาะเผื่อว่ามีเล็กลูกเล็กนะครับก็เราสามารถเอาคาร์ซีทเนี่ยมาเสียบได้เลยนะครับแบบนี้ทำให้แบบไม่ต้องเอา belt มารัดอะทำให้มันยุ่งยากนะครับอ่าตรงกลางกันบ้างนะครับนี่ที่วางแขนเนี่ยก็มีมาให้นะครับพร้อมแก้วน้ำด้วยนะที่วางแก้วน้ำสองช่องแบบนี้นะครับเพลิดเพลินนะครับทำให้เพลิดเพลินเนี่ยทุกการเดินทางแน่นอนนะครับ อ่ะโอเคด้านหลังประมาณนี้แล้วกันนะครับก็เดี๋ยวเราไปฟังสรุปกันต่อดีกว่าว่าคันนี้เนี่ยมันมีจุดเด่นข้อดีอะไรบ้างนะครับและราคาที่ผมจะขายนะครับจะขายที่ไหนนะไปไปฟังกันเลย เป็นอย่างไรบ้างครับหลังจากที่ผมพาชมทั้งภายนอกและภายในอย่างเดียวนะครับต้องบอกเลยว่าคันนี้มีจุดเด่นข้อดีหลายอย่างเลยนะครับเริ่มจากอย่างแรกนะนี่รถคันนี้นะครับเป็นรถมือเดียวป้ายแดงเลยนะครับไม่เคยผ่านมือใครมานะครับอย่างที่สองบอดี้สวยมากๆนะครับคันนี้เนี่ยถ้ามีคะแนนสิบนะครับให้ไปเลยสิบเต็มสิบแน่นอนนะครับสีเดิมทุกชิ้นด้วยนะครับเจ้าของเดิมบอกยังไม่เคยทำสีเลยอ่ อย่างที่สามนะครับเลขไมล์ก็ผ่านการใช้งานมานะครับน้อยมากๆนะเพราะว่าใช้งานมาแค่ สามหมื่น กิโลนะครับถือว่าน้อยจริงๆนะครับน้อยกว่ามาตรฐานด้วยนะครับและอย่างที่สี่นะครับเจ้าของเดิมยังตกแต่งเพิ่มเติมมาให้ด้วยนะครับทำให้มันดูพิเศษมากขึ้นเนาะล้อแม็กเปลี่ยนใหม่นะครับยางเปลี่ยนใหม่นะติดตั้งจมูกมาใหม่นะครับทำให้ดูแข็งแรงบึกบึนมากขึ้นนะครับนอกจากนั้นเนาะออปชั่นเดิมๆเนี่ยก็ถือว่าดีอยู่แล้วนะครับช่วงล่างฟ็อกนะครับเครื่อง สองจุดศูนย์ Bi-Turbo นะแล้วก็บันไดต่างๆนะครับถือว่าคันนี้เนี่ยคุ้มราคาแล้วล่ะอ่ะเพื่อนๆอยากฟังราคาเนาะว่าต้นตาลยูสคาร์เนี่ยจะเสนอขายที่ไหนนะครับต้องเกริ่นก่อนนะว่าณตอนนั้นนะครับโชว์รูมป้ายแดงของเจ้า Ford คันนี้เนี่ยเขาขายอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับกลมๆก็ประมาณล้านเจ็ดอ่ะอ่าแต่วันนี้นะครับต้นตาลยูสคาร์เนี่ยช่วยเพื่อนๆประหยัดนะครับไปเกินต้องมีประมาณสี่แสนแล้วนะเพราะว่าผมจะขายอยู่แค่ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาทนะเพื่อนๆอ่าคุ้มไหมครับราคานี้กับเจ้าสภาพแบบนี้นะครับต้องบอกเลยว่า ผมว่าน่าจับนะเพราะว่าวันนี้เจ้าของเดิมเนี่ยขาดทุนไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับและยังไม่พอนะครับรถคันนี้ยังเข้าร่วมแคมเปญนะออกรถแค่บาทเดียวก็ได้นะครับไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเติมนะครับพอค่าใช้จ่ายทุกอย่างเนี่ยผมสามารถกู้เกินได้หมดเลยอ่าแล้วผ่อนนะครับสูงสุดได้ถึงหกปีนะเพียงเดือนละ สองหมื่นห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองเพื่อนๆ ข่าวดีนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะวันนี้ผมมีบริการนะครับไฟแนนซ์ทุกจังหวัดเลยนะครับจะอยู่ที่ไหนนะครับก็สามารถทำได้นะถ้าเกิดชื่นชอบคันนี้นะครับต้นตาลยูสคาร์ขายแล้วไม่ขายเลยด้วยนะผมยังมีรับประกันหลังการขายให้หนึ่งปีนะครับหรือ สองหมื่น กิโลนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องหรือเกียร์นะแล้วก็ไดชาร์จไดสตาร์ทคอมแอร์นะครับผมยังรับประกันให้อีกหนึ่งเดือนด้วยนะครับออกไปแอร์ไม่เย็นนะหรือว่าไดชาร์จไม่ทำงานนะครับรถสตาร์ทไม่ติดนะครับโทรมาหาเราได้เลยนะเรายินดีบริการนะครับผมยังแถมคูปองน้ำมันเครื่องนะครับให้หนึ่งใบด้วยนะเป็นการถ่ายนะครับก่อนออกรถนะทำให้เพื่อนๆเนี่ยที่ได้คันนี้ไปนะครับใช้งานยาวๆประมาณ หมื่น โลเลยนะครับถ้าเผื่อเพื่อนๆอยากเห็นรถคันนี้จริงๆนะครับว่าอยู่ที่ไหนใช่ไหมครับร้านเรานะครับต้นตาลยูสคาร์ตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกนะครับบางบัวทองใกล้ๆห้างเซ็นทรัลเวสเกตนะครับสุดท้ายนะครับถ้าเผื่อเพื่อนๆชอบในการรีวิวรถของผมนะครับหรือว่าชอบรถคันใหม่ที่มีการตกแต่งพิเศษนะครับก็ฝากช่วยกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนและกด subscribe นะครับให้เราด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปถัดๆไปที่ผมกำลังทำออกมานะครับโอเคครับวันนี้ผมต้นจากต้นตาลยูสคาร์ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเพื่อนๆไปแล้วครับผมสวัสดีครับ